เจ็ดพระพิชาติสิริวโร นามสกุลห้วยหงห้วยหงทอง แปดพระพระแก้วอภิวโร นาม พระสมศักดิ์หัตถจิตโตยี่สิบเจ็ดพระสุชาคีเครือ
อย่างที่ดอนเจดีย์บวชเมื่อตอนในหลวงรอเก้า ถวายเป็นราชการลาได้แค่นี้ หรือว่า
ครับและตัวแทน ปัญจคามิ
โพธิยามุเลส พยานัง ติวาต กัมมังปณิทิเต ปทาขินาปทา
สุพรรณบุรี รูปที่ สามนางสาวจันทิราเกหนาคบริการสำนักงานพัฒนาจังหวัดสุพรรณบุรีรูปที่สี่นางสาวทิตการพลวัชรกิจวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี
โค เวนัสโตปา จิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ โก ภวะอภิวาทภวะสัพพิติโย วิวัช ชันติอายุวันโน สุขัง